ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็ก
Chegou a hora,
ไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees Channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับ
Chegou a hora,
ในส่วนคลิปนี้พี่ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็จะมาสอนรับในส่วน
solta o som.
ไอ วอล ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดแรที่สุดในเกมเลยนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนท่าทางสามท่าทางใหม่ล่าสุดว่าจะเป็นท่าทางไหนบ้างนะครับผมก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับและที่ สำคัญที่สุดทีเด็ดเลยนะ
Chegou a hora,
ครับพี่จะมาอัปเดตในส่วน
solta o som.
Free Fire นะครับ collab กับ Street Fighter นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงจะเด็ดแค่ไหน ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้
Chegou a hora,
จบกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่รอท่าปักธงอยู่นะครับเร็วๆนี้พี่มาไลฟ์สดผ่าน
solta o som.
YouTube แจกแน่นอนนะครับผมใครที่รออยู่นะครับผมรอกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกกันเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพี่ขอไปเช็คกิจกรรมก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เนาะว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละนะครับในส่วนนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมของฟรีนะครับนี่ ในส่วน Edit Part นะครับซีซั่นที่สามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับก็คือนะครับถ้าเราเติมสิทธิ์ขั้นสูงหรือ Edit Part ไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้เซตนี้ฟรีๆเลยนะครับชุดนี้ไปเลยนี่ฟรีๆเลยนะครับพี่ก็มีไปที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็มาเติมสิทธิ์ขั้นสูงก็จะได้รับฟรีๆกันไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นไม่น่าจะมีอะไรละนะครับแล้วก็จะมีในส่วนชุดแรปเปอร์สุดร้อนแรงกันด้วยนะครับชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินนั่นเองนะครับผมนั้นในส่วนคลิปชุดนี้นะครับผมก็มีให้สุ่มนะครับใครที่ไม่ได้สุ่มเนี่ยรีบเลยนะครับรีบมาตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series มีอะไรหรือเปล่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเพราะว่ารับกันไปหมดแล้วแหละนะครับแล้วก็ในส่วนการทายผลกิจกรรมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามารับในส่วน ของรางวัลในส่วนนี้ด้วยนะครับอ่าในรางวัลทายผลนั่นเองนะครับก็กดตรงรูปตรงนี้ได้เลยนะครับรูปอ่าห้าเหลี่ยมตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้เลยเนาะสำหรับของฟรีนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนเช็คอินนะครับเช็คอินเพื่อจะมาเปิดกล่อง เอฟ เอส ดับเบิลยู เอส นั่นเองได้รับเป็นในส่วนโทเค็นสีฟ้านะครับหรือว่าใครดวงดีก็จะรับ skin คู่หูนะครับสัตว์เลี้ยงฟรีๆเลยนะครับประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาอัปเดตในส่วน ไอ วอล กันดีกว่านะครับผมในส่วน ไอ วอล ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดว่าจะเป็นยังไงนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเราก็มาอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองนะครับเราก็มาอยู่ใน Spin Easy เว็บเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับพี่บอกเลยว่าออกง่ายแล้วก็โบนัสจัดเต็มแน่นอนนะครับเรามาดูส่วนแรกกันก่อนนะครับถ้าใครอยากสุ่มแบบพี่เนี่ยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยกดเข้ามาแล้วก็สมัครเชื่อมต่อ Facebook เข้ามาได้เลยนะครับเรามาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับโปรโมชั่น สำหรับเว็บใหม่โอ้โหเติมเงินคุ้มๆดูดิเติม หนึ่งพัน ได้รับฟรีๆสองร้อยเครดิตเลยนะครับเราจะได้ หนึ่งพันสองร้อย เครดิตรับฟรีๆเนี่ยสองร้อยเครดิตเลยนะครับพี่บอกเลยแนะนำเติม หนึ่งพัน เครดิตเลยนะครับพอเราเติมเสร็จนะขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็มากดเติมเงินกันก่อนเลยนะครับนี่นะครับก็จะมีให้เติมเงินแล้วก็ กดที่ True Wallet นั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์นะครับ True Wallet ของเราใส่ไปเลยนะครับผมอ่าสิบตัวแล้วก็จำนวนเงินพี่แนะนำ หนึ่งพัน เครดิตนะครับอ่าก็จะรับฟรีๆสองร้อยเครดิตเลยนะครับมาทีนี้พี่จะสุ่มให้ดูนะครับพี่ก็จะนำกำไรที่พี่ได้เห็นไหมตอนนี้มีอยู่สามร้อยเก้าสิบเครดิตนะครับเออกดไปที่ตู้สุ่ม Free Fire ของแรมหาสนุกไม่มีเกลือนั่นเองมาเรากดเข้าไปเลยนะครับผมก็คือ เป็นสุ่มของมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเพชรไม่ว่าจะเป็นอ่าอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ปืนเลเวลเจ็ดนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นหัวคาบุกินะครับใครที่ยังไม่ได้เนี่ยมามาลองสุ่มกันดูมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูกันเลยนะครับผมสำหรับเว็บ Spin Easy นั่นเองนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับดูซิว่าจะออกง่ายหรือออกยากนะครับสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับสำหรับเว็บนี้นะครับไปดูซิว่าจะออกง่ายหรือเปล่าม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 าครับผมครั้งแรกโอ้โห ห้าเครดิต อืมทำไมลงแต่ห้าเครดิตวะเนี่ย มาเร็วๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกำไรจะหมดแล้วนะกำไรจะหมดแล้วนะมามา เฮ้ย นี่ออกเฉยว่ะดูดิยินดีด้วยคุณได้รับ หนึ่งพันแปดร้อย diamond นะครับผมเออรับเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเพชรก็จะเข้าตัวเลยนะครับใครที่สุ่มแบบนี้นะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยชื่อเว็บว่านะครับ Spin Easy นั่นเองเป็นเว็บเปิดใหม่เลยนะครับของแจกเยอะจริงๆนะครับเครดิตก็แจกไปแล้วสองร้อยเครดิตโอ้โหใครอยากสุ่มลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับเราก็มาดูในส่วน ice wall กันบ้างนะครับนี่เลยเป็น ice wall ที่อัปเดตที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมนี่เลยนะครับไม่แน่อาจจะ เข้าในส่วน Free Fire Advance ก่อนนะครับถ้าเข้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่จะมา รีวิวให้ดูนะครับสำหรับ ice wall ตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นมานะครับอาจจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมก็จะเป็น ice wall ตัวนี้โอ้โหเป็นแบบ โมเดลใหม่เลยนะมีเอฟเฟกต์ใน ice wall ด้วยนะครับโอ้โหอลังการมาก rare ที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับสำหรับ ice wall ตัวนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับผมตรงข้างบนนะครับผมเนี่ย โคตรเท่นะครับแล้วก็มาดูในส่วนวิดีโอกันบ้างว่าเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับนี่เลยนะครับก็จะมีแบบนี้แหละประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยอ่ามีสายฟ้าออกมานะครับเนี่ยเห็นไหม ก็จะประมาณนี้แหละนะครับคร่าวๆนะครับอลังการมากมายเลยนะครับสำหรับอ่า ice wall ตัวนี้นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ออกมานะครับผมก็ไม่เหมือนทุกอันเลยนะที่ ice wall ในเกมนะครับอ่าประมาณนี้แหละนะครับทีนี้ พี่จะพามาดูนะครับในส่วนท่าทางนะครับก็จะมีสามท่าทางที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเรามาดูท่าทางแรกเนี่ยก็จะมีมังกรออกมานะครับนี่ไม่รู้ว่าเป็นท่าทางอะไรนะตอนนี้มาอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ทีหนึ่งเนาะแล้วก็ในส่วนท่าทางนี้ไม่น่าจะเป็นท่าทางชูถ้วยนะเพราะว่าท่าทางชูถ้วยเข้ามาแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นท่าทางอะไรสักอย่างนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับสองท่าทางนี้นะครับแต่ว่าเข้ามาแน่นอนนะครับตอนนี้เซิร์ฟนอกเขารีวิวกันหมดแล้วนะครับพี่ก็นำข้อมูลเนี่ยมารีวิวในเซิร์ฟไทยบ้างนะครับประมาณนี้แหละสำหรับสามท่าทางหลักๆนะครับผมที่จะอัปเดตเข้ามาแล้วก็จะมี ice wall ที่อัปเดตไปเมื่อกี้ที่พี่บอกไปนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับ ice wall ใหม่นั่นเองนะครับ และที่สำคัญพี่
Chegou a hora,
ลืมบอกเลยที่สำคัญนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมนี่นะครับผมที่พลาดไม่ได้เลยนะครับผมอ่านี่
solta o som.
Free Fire collab กับ Street Fighter นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่พี่บอกเลยว่าโคตรเท่อันนี้ก็คือข้อมูลจากเซิร์ฟนอกเลยนะครับผมน่าจะมา ในเวอร์ชั่นนะครับ โอ บี ยี่สิบแปด นะครับที่เขาบอกเลยนะครับนี่เลยก็จะมี skin หลากหลายในรูปแบบธีมเดียวกันนั่นเองนะครับนี่โอ้โหอย่างเท่ดูดินะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดในส่วนตัวละคร Street Fighter นั่นเองนะครับน่าจะมาเดือนมิถุนาหรือเดือนกรกฎาคมที่เขาบอกเลยนะครับผมน่าจะมาในส่วนวันไหนนะนี่วันที่แปด เก้ามิถุนาที่จะถึงนี้นะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะอันนี้พี่นำข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกเลยเห็นไหมเขาบอกวันที่แปดวันที่เก้าที่จะถึงนี้นะครับผมเนี่ยอ่าข้อมูลคร่าวๆนะครับผมอ่าก็จะมีในส่วนตัวละครน้ำแข็งนะครับกระเป๋าสะพายหลังนะครับท่าทางนะครับแล้วก็ในหมู่คนอื่นๆก็จะประมาณว่ามีท่าทางมีกระเป๋าสะพายหลังนะครับอันนี้น่าจะหมัดน้ำแข็งหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ตัวละครน่าจะเป็นตัวนี้แหละหลักๆเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวละครผู้หญิงตัวนี้ประมาณนี้นะครับผมอ่าก็จะเป็นตัวละครชุดต่างๆนั่นเองนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมจะมารูปแบบไหนก็รออัปเดตทีนึงนะครับรอ จี เอ็ม Serve ไทยอัปเดตนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Free Fire นะครับ collab กับเกม Street Fighter นั่นเองนะครับผมสำหรับเซิร์ฟไทยก็ยังมีเหลืออยู่นะครับสำหรับของฟรีเนาะใครที่ยังไม่ได้กดรับเนี่ยก็รีบมากดรับกันเลยนะครับของฟรีเยอะแยะมากมายสำหรับ Free Fire World Series นั่นเองก็จบการแข่งขันไปนะครับทีมไทยก็ได้แชมป์ไปนะครับแชมป์โลกเลยนะครับผมก็ ถือว่าสุดพี่ดูตั้งแต่แมตช์แรกจนแมตช์สุดท้ายนะครับทีมไทยก็ชนะไป สี่แมตช์ด้วยกันนะครับก็แมตช์ที่หนึ่งแมตช์ที่สองแมตช์ที่สามนะครับแล้วก็แมตช์ที่สี่เนี่ยเป็น เอช คิว นะครับ eSport ทีมจากเวียดนามนั่นเองชนะไปสองแมตช์ติดต่อกันก็คือแมตช์ที่สี่แมตช์ที่ห้านั่นเองนะครับแล้วก็แมตช์ที่หกก็คือทีมไทยได้ Booyah ไปนั่นเองก็คะแนนรวมได้หนึ่งร้อยสิบสามคะแนนนะครับผมก็ได้แชมป์นะครับได้แชมป์โลก Free Fire World Series ไปนั่นเองนะครับก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับสำหรับทีม Phoenix Force นั่นเองนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมย้ำกันอีกรอบสำหรับใครที่ยังไม่ไปทำกติกานะครับการรับท่าปักธงฟรีๆนะครับผมก็อย่าลืมไปทำตามกติกากันด้วยนะครับคลิปในช่องเลยพี่ลงไว้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มเร็วๆนี้แหละนะครับอ่าเดี๋ยวพี่รอคอมเมนต์เยอะๆก่อนให้คนแบบว่า ให้คนมาทำตามกติกาให้เยอะๆก่อนนะครับเพื่อจะได้ลุ้นทุกคนนั่นเองนะโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ